ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์กับผมชื่อประพันธ์โพคำชื่อทางธรรมว่าใจถึงสักกาจน ชื่อเล่นว่าเท่ ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหก อยู่ที่เมืองดัลลัสมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นนักศึกษาระยะปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปี และจบหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก กับผม ขออนุญาตสอบจบอริยปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปี เพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจและเป็นมิ่งขวัญที่จะปฏิบัติธรรมะกับแพทย์วิถีธรรมและปฏิบัติกับแพทย์วิถีธรรมตลอด ตราบเท่าชีวิตที่หาไม่กล่าวคือ กับผม เมื่อก่อนนี้ที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสานี้ก็เป็นบุคคลทั่วไปเป็นคนทั่วไปที่ มีความมุทะลุดุดัน อัตราสูง ความเย่อหยิ่งจองหอง และก็ ถืออัตราตัวตนไม่ฟังเสียงใครทั้งสิ้น ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครและก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากกระด้างในบางครั้ง และก็เป็นผู้ที่ ชอบเสพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ กาม กิเลส ราคะ และก็ โมหะของตัวเองสูง และก็เป็น ในความ จึงทำให้ตัวเองเนี่ย ถ้าทางโลกเขาเรียกว่าหัวโขนใหญ่ หัวโขนหนัก ก็สวมมาหลายปีจนกระทั่ง ไปอยู่สหรัฐอเมริกาก็ต้องถอดหัวโขนออกออกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะปฏิบัติเหมือนกับบุคคลทั่วๆไปที่ไม่ลดไม่ไม่ถือตัวตนว่าจะทำอะไรทำงานทุกอาชีพเพราะไปอยู่อเมริกานี้ไม่สามารถที่จะถือได้ว่าตัวเองเป็นอะไรมาเพราะมันต้องทำงานที่ไม่เกี่ยวกับมี มีความรู้แล้วก็มีอัตรา มันก็ได้ไปลดแต่ก็ลดได้ส่วนหนึ่งแต่ในทางโลกก็ยังเสพ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุรา ไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่ และก็สวนเสเฮฮาไปปาร์ตี้กับทุกทุกทุกศุกร์เสาร์ ในระหว่างที่ก่อนที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ก็ล่วงเลยมาจนกระทั่ง ปี ปีคริสตศักราช สองพัน สิบแปด ก็เริ่มที่จะรู้ว่ามันทุกข์มันเริ่มรุมเร้าเข้ามาในตัวเองก็ปลดเท่าไรก็ปลดไม่บอดไปทิ้งทั้งนั้นตอนตอนนั้นก็เข้ามาเป็นอาสาสมัครที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสื่อให้กับ คุณตัวและก็ญาติธรรมและก็จิตอาสาของต่างประเทศ ก็ทำให้ได้ รู้ ลึกซึ้ง เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่มากนัก จนกระทั่งมันก็รุมเร้ามาจริงอยู่ถึงแม้ตัวเองจะไม่มีโรคอะไรก็ตามแต่แต่โรคทางจิตใจก็คือโรคเครียด โรค โรคที่ กิเลส จะ เอาชนะ ทางธรรมะให้ได้ในตัวเองก็ทำให้เกือบที่ จะ ประสบปัญหาอย่างใหญ่หลวง ก็ได้ มีโอกาส เข้ามาในวงในของแพทย์วิถีธรรมก็คือ ได้ ยกระดับเป็นจิตอาสา ถึงแม้ว่าจะเป็น จิตอาสาจรที่ยังต้องทำงานหาเลี้ยงชีพอยู่แต่ก็ยังต้องทำ ต้องทำอา อาชีพประจำด้วยแล้วก็ทั้งทางที่ปฏิบัติตัวเป็นจิตอาสาด้วย จนกระทั่ง วันที่สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ไปร่วมค่ายแพทย์พันเอแฟนพันธุ์แท้ แพทย์วิถีธรรม กับหมู่อาสาสมัครที่วัดพระมหาชนกเพื่อที่จะเตรียมจัดค่ายใหญ่ในเดือนกันยายน ของปีนั้น ก็ ลุล่วงไปได้ดีแต่ก่อนที่วันจะเข้าร่วมเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปสังสรรค์กับเพื่อนที่เคยเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็น จิตอาสาเป็นอาสาสมัครของแพทย์วิถีธรรมก็เหมือนกัน ก็ไปที่ร้านของเขาที่เป็นเขาก็โฆษณาไว้ เป็นร้านออร์แกนิกซึ่งแนะ ซึ่งได้รับการแนะนำของคุณพิงค์ว่าเออร้านเนี่ยเขามีอาหารออร์แกนิกคุณว่าเออออร์แกนิกเหรอเราก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆปรากฏว่าก็ยังปกติอยู่
ครับผมหมด หมดหมดเวลาแล้วครับ
อาเต้อาเต้เขาให้เวลาห้านาทีนะ <laughs> เอาให้สรุปอีกหนึ่งนาทีเอา
ครับอันนี้ขออนุญาตจบก็คือว่าหลังจากที่เป็นแพทย์วิถีธรรมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าที่ปฏิบัติธรรมะอย่างเคร่งครัดและก็ปฏิบัติตนอย่าง อย่างอย่างแน่วแน่ที่จะเป็นแพทย์วิถีธรรมเป็นจิตอาสาตลอดไปครับ เจริญธรรมสำนึกดีขอบพระคุณครับท่านอาจารย์
อ่ามีใครจะถามอะไรไหม
ขอขอโอกาสเสริมครับ
อ้าวเชิญใครเสริมเอ่ย
ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลและก็เป็นพี่เลี้ยงของคุณใจถึงศิลป์
อืม
มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ค่ายแรกมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ ค่าย ที่ วัดมหาชนกที่จอร์เจีย ได้ เห็นความก้าวหน้าของ คุณใจถึงศิลป์มาตลอด ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับแต่ว่าครั้งนี้ ยังไม่ครบเจ็ดปีนะครับต้องเป็นการเลื่อนชั้นเฉยๆนะครับเพราะว่า
ครับผม
คุณใจถึงศิลป์เนี่ยอยู่ชั้นปีที่สี่ใช่ไหมฮะ
ห้ามาครับ
ห้าเรียกสี่ห้าห้าใช่ไหมครับ รู้นิดหน่อย
ห้าปีเหรอ
รหัสหก
ของใครของอาเทเหรอ ห้าปี
ใช่ครับ
รหัสหกหนึ่งครับ
เหรอ
ห้าห้า
อ้าวห้า
ปีที่ห้า
ห้าปีก็สอบเลื่อนชั้น
ครับเลื่อนขึ้นเป็นชั้นที่ห้า
ห้าปีแล้วเลื่อนชั้นเป็นชั้นที่ห้าหรือชั้นที่หกอะห้าปีเนี่ย ก็ก็ต้องผ่านผ่านห้าปีเนาะ อ่าเลื่อนเลื่อนชั้นก็คือจากชั้นที่ห้าขึ้นชั้นที่หกนะ
ครับ
อ่าจากชั้นที่ห้าขึ้นชั้นที่หก อืม อ่าตามนั้นอ่าท่านใดเห็นควร อ่าให้ผ่านยกมือ อ้าวสาธุ นะอ้าวผ่านขึ้นชั้นที่หกอ่าสาธุ
ครับผมกราบครับกราบขอบคุณคุณท่านอาจารย์และทุกทุกท่านครับ
อ่าสาธุ อ่าเชิญท่านต่อไปอ่าอยู่ที่นี่อ่าอยู่ในห้องประชุมอ่าเชิญ